คือรักที่ฉันต้องซ่อนเอาไว้ไม่ให้ใครๆได้ยิน แม้ว่าใจจะ
ทำไมถึงเมาขนาดนี้คะเนี่ย เห็นหายหน้าหายตาไปหลายวัน ปรางกับเจก็เป็นห่วง
พี่โอเคแล้วล่ะ ปรางกลับห้องไปเถอะ
เรื่องปันใช่ไหมคะ ปรางรู้นะ เรื่องพี่พลอยกับปันอะ
เหรอคะ งั้นพี่ขอโทษแล้วกันนะคะ ที่เขาไปยุ่งกับน้องสาวของปราง
พี่พลอยคิดอะไรอยู่คะ
ไม่สำคัญแล้วล่ะค่ะ
ปรางแค่อยากให้พี่พลอยชัดเจนอะ ปล่อยไปแบบนี้มันก็เจ็บด้วยกันทั้งคู่ หลายวันมาเนี้ย พี่พลอยรู้ไหมคะว่าปันเป็นยังไงบ้าง
นี่ปรางไม่รู้เลยใช่ไหมว่าปันเขาทำอะไรอะ
ปรางรู้ค่ะ
รู้แค่ไหนคะ มีอะไรอีกปราง
พี่พลอยคะ
ใครอนุญาตให้เข้ามาคะ
ปันอยากคุย ไปโดนผู้หญิงคนไหนทิ้งมาคะเนี่ย สภาพถึงดูไม่ได้แบบเนี้ย
มีธุระอะไรคะ ถ้าไม่มีธุระอะไรอ่ะ ก็เชิญออกไปค่ะ
ทำไมใจร้ายนะคะ พี่พลอยเคยคิดถึงเรื่องของเราบ้างไหม เคยคิดถึงปันบ้างไหมคะ สักครั้งหนึ่ง
เรื่องของเรามันจบแล้ว แล้วมันก็ไม่เคยจริงเลยตั้งแต่แรก
นี่พี่พลอยไม่ต้องการกันเลยเหรอคะ ข้างในพี่พลอยอะ ไม่เหลือปันเลยเหรอคะ ที่ผ่านมา แค่เล่นๆจริงๆอ๋อ ปันแค่อยากให้พี่พลอยรู้ ว่าปันรักพี่พลอย พี่พลอย ปันขอโทษ อะไรที่ปันเคยพลาดอ่ะ พี่พลอยพยายามให้อภัยปันเหมือนที่ปันพยายามเรื่องของเราได้ไหมคะ ปัน ปันไม่ได้ต้องการอะไรเลยอะปันต้องการแค่พี่พลอยแค่พี่พลอยคนเดียว
ต้องการแค่พี่งั้นเหรอคะ ต้องการแค่พี่ แต่ใส่ใจกับพี่ชายพี่จังเลยนะคะ พี่รู้ว่าปันหลอกพี่ พี่รู้ว่าปันเข้าหาพี่เพราะต้องการสืบเรื่องพี่เพทาย และพี่ก็รู้ ว่าวันนั้นที่ปันผิดนัดเพราะปันต้องการไปเอาเงินคืน พี่ถึงได้บอกไงคะ ว่าเรื่องของเรามันไม่จริง มันไม่เคยจริงเลยตั้งแต่แรก
ปันขอโทษ
ออกไปค่ะ ออกไปได้แล้ว พี่พอแล้วกับการถูกหักหลัง
บอกเลย ว่าถ้านี้ได้มองตาของใคร จะเหมือนสะกดให้โลกหยุดเคลื่อนไหว กี่คน ก็ต้องยอมพ่ายแพ้ทุกครั้งไป ไม่พ้นเสน่ห์ของหนูไปได้หรอก แค่เห็นสายตา ตอนพี่หันมา คนอย่างหนูทำไมต้องเสียอาการแบบนี้ ใจหนูละลายละทำไงพี่สอนหนูที เปิดคอร์สความรักกับพี่เลยได้ไหม ขอไปเป็นเด็กพี่ให้หนูคนนี้ได้อยู่ในใจ ใกล้ๆพี่ได้ไหม พี่จะทำอะไรกับหนูหนูก็ยอม ต่อจากนี้ไปหนูจะยอมมาเป็นเหยื่อ วันนี้ให้พี่ได้ลองมาเป็นเสือ หมดตัวและหัวใจพี่เอาไปเลย อย่าเบื่อหนูละกัน